เอาละครับผู้ชมสรุปคะแนนหนึ่งครั้งนะครับ ฝั่งของน้องยูมินะครับ ได้เพิ่มอีก สาม คะแนนรวมเป็น หก คะแนน แต่ฝั่งเราไม่ต้องเสียใจนะ ฝั่งของน้องไอซ์นะครับ เดิมมีอยู่ศูนย์คะแนนได้เพิ่มไปอีกศูนย์คะแนนศูนย์บวกศูนย์เป็นเท่าไหร่นะ ก็ศูนย์ศูนย์คะแนน ไม่รักษาดูหมายเมินเลย แต่ว่าวันนี้นะครับกติกาการลงโทษเนี่ยทีมงานก็ไม่ได้คิด พี่ก็ไม่ได้คิด
ไม่เอาแบบครั้งที่แล้ว
คนที่คิดคือพี่โอเจ้าของที่นี่นะครับ เขาเป็นคนรักสัตว์มาก และคนที่ไม่รักสัตว์จะต้องโดนอะไร พี่โอว่ามาครับ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ วันนี้สนุกกันไหม เห็นเล่นกับน้องหมาเยอะแยะเลย แต่พี่สังเกตเห็นนะคะว่าวันนี้ทำสถานที่เละเทะมากเลย เพราะฉะนั้นคนที่แพ้นะคะ วันนี้ต้องทำความสะอาดสถานที่ของพี่ให้หมดเลยนะคะ ถ้าไม่สะอาดวันนี้พี่ไม่ให้กลับบ้านด้วย แต่ว่ายังไงนะคะก็ขอฝากนะคะที่นี่ Cotton Dog Resort and Care นะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปชมนะคะในเว็บไซต์ได้ ดับเบิลยู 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 ดอท cotton dog resort ดอท คอม นะคะ หรือว่าจะเข้าไปชมภาพต่างๆนะคะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช cotton dog resort หรือว่าจะกริ้งกลางโทรกันมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ห้า สอง หก หก สี่ ค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะครับ แพ้มันก็ต้องเจออะไรแบบนี้แหละ ขัดเกลาจิตใจหน่อยนะ จะได้รักสัตว์มากขึ้นอ่ะลองหมาไปอุ้มหน่อยสิ <laughs> ทำความสะอาดให้ทีนะใช่ไหมเราช่วยเพื่อนหน่อยเลยนี่เธอต้องกวาดหมดเลย ต้องกวาดผมได้อย่าแพ้เองก็เป็นแบบนี้
คือร้ายมากเลย
นี่นะครับแต่มาที่นี่นะ ถึงแม้ว่าน้องต้องทำแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราพาเจ้าตูบมาแบบนี้นะ สบายมากๆเลย
ให้มันกิน
ไม่ใช่ เราพามาแล้วเนี่ยเจ้าตูบเหมือนอย่างราชาเลยนะครับสำหรับคนที่จะมาเนี่ยที่นี่อยู่ที่ไหนฮะ
ตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์นะคะ หลังโฮมเวิร์คค่ะ
นี่นะครับ ซอยกุมารทองใช่ไหมฮะ มาซอยนี้อย่าลืมนะครับ เอาน้ำแดงมาด้วยได้เข้าซอยนี้
เดี๋ยวเขาเอามาจริง
พูดเล่นนะมากันได้เลย
ค่ะ ก็ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อยากให้น้องๆเนี่ยฝากอะไรหน่อยค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็อยากให้เป็นกำลังใจกับพวกเราทั้ง สิบห้า คนกับการประกวด ยู ที Freshie Idol ห้า กับน้องแพร ยู ห้า นะคะ
ไอ ยู หก ค่ะ
ดีม ยู เจ็ด ค่ะ
ยูทิป ยู แปด ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถไปโหวตให้เราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทิป ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ครับผม มี Facebook ไหมฮะ
หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ยู ที เฟชชี่บิวตี้ ค่ะ
เริ่มโหวตได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ
อืมนะครับโหวตได้เลยใช่ไหมตอนนี้ก็โหวตได้แล้วดิอ่ะใครอยากให้พี่โหวตให้ชมว่าพี่หล่อเร็วๆพี่กดเลยโทรศัพท์
โอ้ยไม่
ไม่ไม่เอาเหรอโหวตหลายทีนะ
ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ เรายังมี ยู ที Freshie Idol ห้า อีก สี่ คน
ครับ
อยู่อะไรมั่งยูมิ
ยู
เก้า ยู สิบ สิบเอ็ด สิบสองค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมติดตามกันนะ
นี่นะครับ
ห้ามพลาด
พี่จะเป็นกำลังใจให้น้องทุกคนเลยอ่านะอย่าลืมชมพี่หล่อแล้วกันพี่ชอบ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่น่ารักน่ารักจาก Cotton Dog Resort and Care ค่ะ
พบกับพวกเราทุกคืนวันอาทิตย์ห้าทุ่มยี่สิบทางโมเดิร์นไนน์ทีวีกับรายการ
Blossom Gen แก๊งใสวัยปิ๊ง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอย่าอย่ามาเรื่อยเลยเรื่อยเลยเฮ้ยทำความสะอาดดิ
เหนื่อยมาก ข้างหลังไม่แพ้แน่นอน สองคนนี้ขอบใจมากนะ พี่คิว ไปแล้ว